สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ EP พาซิ่งวันนี้เราจะ พาน้องคูเป้แดงนะครับ มาเปลี่ยนยางนะครับ พอดีเราได้ยาง และแม็กจากพี่ที่รักนะครับพี่ต้องที่รักมาที่ผมนี่มีของแต่ง rare item เยอะมากนะครับเขาแบ่งกันใช้มา เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนยางโวกนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่า before เป็นยังไงแล้ว after เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน ยิ้มเซอร์วิสนะครับ อยู่ตรงลาดปลาเค้าเห็นพี่เขาบอกว่าร้านนี้ ทำดีเราก็เลยมาถึงแหล่งเลยนะครับ เห็นทุกคนบอกว่าชอบให้ผมมารีวิวตามแหล่งจริงๆ แหล่งเลยครับ ไปดูกัน น้องแดงแล้วนะครับ กว่าจะหล่อทีนึงเนี่ย ใช้เวลารถยังไม่ได้ล้างเลยฮะ นี่เป็นล้อเก่าที่เขาติดมานะครับ ยางก็มันพอใช้ไม่ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนยางเสร็จเดี๋ยวเราจะพา น้องแดงเราไปเปลี่ยนภายใน นะครับ จะได้รู้ออกมาซิ่ง เพื่อจะไปชมรถ Honda Day กับเขาบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ มาดูแม็กนะครับ แม็กตัวนี้เป็นแม็กตรง offset ตรงรุ่นของเขาเลยนะครับ เป็น 4 รูคูเป้ผมยังเป็น 4 รูอยู่นะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนดุมเป็น 5 รูเหมือนพวก EK9 กัน ชอบอย่างครับ ไซส์นี้กำลังสวย สีขาวคู่กับสีแดง น่าจะสวยอยู่นะครับ แล้วก็ยางเนี่ยจะเป็นยางซิ่งเลย กำลังคิดว่าจะเปลี่ยนยางดีนะเปล่า เสียดายยางเอายางไว้ขับแข่งในสนาม ยางเบาดีนะ ผมชอบ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ว่าในรถเราเป็นรถเราขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะทำการ เปลี่ยนล้อ เรามาเปลี่ยนที่ยิ้มเซอร์วิสนะครับ คอนเทนต์ทั้งหมดนี้ไม่มีการโฆษณานะครับ เป็นการถ่ายเองเจ็บเอง เรากำลังจะจัดทรงรถผมอยู่นะ จริงๆแค่นี้ก็สวยแล้วนะผมว่า แต่เราไม่รู้ว่ายางมาจากไหนนะครับจะจับเปลี่ยน ยางก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเบรก ยางเป็นยางรถซิ่งด้วยนะครับ จริงคันนี้ช่วงล่างมาเซ็ตมาหมดแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนบูชปีกนกมาแล้วด้วย ล้อออฟเซ็ตตรงพอดีนะครับ ล้อสวยออฟเซ็ตตรงไม่ต้องใช้ spacer เลย ช่างมีคนเก่าเขาใส่ spacer มานะ ค่อยดูเป็นรถซิ่งหน่อยนะครับ ทำอะไรอ่ะพี่ วัดลมยางเหรอ
ครับ
ต้องประมาณเท่าไหร่พี่
30ครับ
30ใช่ไหม30.5ออฟเซ็ตพอดีเลยนะ ออฟเซ็ตเท่าไหร่พี่เนี่ยคันนี้
ผมลืมดูเลยเมื่อกี้แต่มันน่าจะ35เนี่ยน่าจะ7 นิ้ว35เนี่ย มันถึงจะพอดีขนาดนี้
สวยเป๊ะเลยอ่ะ
พี่รับจัดทรงมาด้วยปะ รับปะ
ครับ
รับจัดทรงด้วยพี่นะ เดี๋ยวเอามาให้ รถตอนนี้นอนอู่อยู่
ถ้ารถจัดทรงนี่ต้องจัดอะไรบ้างพี่
โอ้มันหลายอย่างเลยพี่ต้องดูว่ามันมีของอะไรมาบ้างครับ
ต้องดูก่อนว่าใส่อะไรมาบ้างใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ต้องดูก่อนว่าล้อช่วงล่าง
ครับ
ใช่ไหมพี่เป็นยังไง
ว่าโช้คเชือกมันเป็นแบบไหนมา
เห็น EK ข้างในของพี่ป่ะครับไอ้ไม่ใช่ EK
EG
EG
ครับ
โหพี่แต่งเดิมเลยนะพี่ เดี๋ยวเราจะไปแอบถ่าย EG เขานะครับ ถึงกระดองเลยใช่ไหมพี่ เครื่อง B ยี่เนาะออโต้ใส่สบาย เน้นเดิมใช่ไหมเน้นเดิม
ผมได้มันมาได้แค่นั้นครับ
อะไรนะพี่
มาประมาณนั้นเลยครับ
โอ้โหประมาณนั้นนี่ก็เยอะมากแล้วเนี่ยคันนี้สู้ไม่ไหวนะ โอเคครับเรามาดู after นะครับเราเอา Civic Coupe น้องแดงผมนะครับเราจัดการเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับ ดูนะครับทรงออกมาจะเป็นทรงประมาณนี้เลย ผมว่ามันออกมาพอดีเลยนะครับ แต่พอทำออกมาแล้วก็ได้ตามใจอยากนะครับแต่เดี๋ยวอาจจะมีการไปทำเก็บเพิ่มเล็กน้อยนะครับมาดูยางก่อน อันนี้ก็จะเป็น Work นะครับ เป็นขอบ 15 offset ตรงพอดีนะครับ สวยพอดีเลย พอรถสีแดงนะครับ สวย แต่รถยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำหล่อต่อนะครับ โอเคครับผมได้พาซิ่งนะครับพาไปดู น้องแดงเราไปเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับแล้วก็เซ็ต ช่วงล่างนะครับออกมาก็หล่อประมาณนี้นะครับแล้วแต่คนชอบเนาะแล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามช่อง KNOW Name แล้วกันนะครับว่าเราจะพาไปซิ่งที่ไหนบ้างนะครับแล้วก็จะรีวิวรถอะไรบ้างฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้กำลังใจ KNOW Name ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ